สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Napat Channel ค่ะ วันนี้กิ๊กนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวภูทับเบิกนะคะ รอบนี้กิ๊กไปกับครอบครัวนะคะ 2 วัน 1 คืน เดี๋ยวเรามาแวะซื้อของที่เซเว่นก่อนขึ้นภูทับเบิกกันค่ะ เรามาเริ่มขึ้นภูทับเบิกกันเลยค่ะ เขาบอกว่าภูทับเบิกนะคะ มีโค้งเยอะมากค่ะ โค้งมีทั้งหมด 111 โค้งเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนขับรถไปเองนะคะ ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะคะ วิวข้างทางสองข้างทางแบบสวยมากเลยค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆไปเที่ยวนะคะ จะมีที่พักรถเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีที่กางเต็นท์ มีรีสอร์ทนะคะ ของกิ๊กนะคะคือจองไปล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าของกิ๊กพักอยู่ที่รีสอร์ทอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิวข้างทางกันเลยค่ะ พอขับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะขับผ่าหมอกค่ะ หมอกคือวันที่กิ๊กไปนะคะ หมอกเยอะมากนะคะ มีหมอกลอยผ่านหน้าห้องพัก แล้วก็ทางขึ้นภูทับเบิกแบบทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะคือจุดพักรถค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถกางเต็นท์ได้นะคะ มีปลั๊กไฟแล้วก็ห้องน้ำรวมให้บริการนะคะ ตรงนี้วิวสวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆแวะมาถ่ายรูปได้เลยนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นไปที่ห้องพักกันเลยค่ะ ค่ะรีสอร์ทที่กิ๊กพักนะคะ ชื่อว่า The Sierra Resort นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ เงียบสงบมากเลยนะคะ นี่คือทางเข้ารีสอร์ทของกิ๊กนะคะ ทางแบบ เล็กมากเลยนะคะ รถเล็กนะคะ ระวังหน่อยนะคะ ค่ะ อย่างเช่นรถกิ๊กนะคะ โหลดต่ำนะคะ แบบหลุมเยอะมากนะคะ ขับระมัดระวังหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะคะ แบบลงจากรถมาคือเย็นสบายมากเลยค่ะ อากาศแดดก็มีอ่อนๆนะคะ ไม่ร้อนเกินไปนะคะ บรรยากาศของรีสอร์ทแบบน่าถ่ายรูปทุกมุมเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครกำลังหาที่พักสวยๆนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ค่ะ ส่วนห้องที่กิ๊กพักนะคะ กิ๊กได้บ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็มีลานกางเต็นท์ข้างๆบ้านให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศภายในห้องพักกันค่ะ ค่ะ ห้องพักของกิ๊กนะคะ นอนได้2คนนะคะ ของกิ๊ก เสริมเตียงนอนอีกที่หนึ่งนะคะ ในห้องน้ำก็สะอาดมากเลยนะคะ และกว้างมากนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นที่นี่ใช้แก๊สนะคะ เดี๋ยวกิ๊กพาชมรอบๆรีสอร์ทนะคะ แบบนี้นะคะ ก็มีนะคะ แต่แบบนี้จะใช้ห้องน้ำรวมนะคะ คือมีหลายห้องพักมากเลยนะคะกิ๊กจองแบบข้างล่างไม่ทันนะคะ
ค่อยๆขึ้นนะคะ
เลยได้เป็นบ้านหลังสีเทานะคะ
เดินไปเลย นี่ไงชั้นนี้ นี่
แต่สะอาดมาก บรรยากาศดีมากค่ะ ถ่ายรูปสวยทุกหลังเลยค่ะ พี่ๆที่รีสอร์ทนะคะแบบให้บริการดีมากเลยค่ะพี่เขาหาผ้าปูมาให้กางเต็นท์นะคะตรงนี้นะคะจะกางเต็นท์เพิ่มอีก1เต็นท์นะคะ ค่ะแล้วตอนค่ำนะคะเราจะทานหมูกระทะกันตรงนี้เลยค่ะนั่งดูหมอกเย็นๆสบายใจมากเลย คือฟินมากเลยค่ะกินหมูกระทะไปด้วยดูหมอกไปด้วยนะคะ ลืมบอกไปนะคะกิ๊กมาถึงห้องพักประมาณเที่ยงนะคะนี่คือหมอกตอนเที่ยงนะคะเพื่อนๆแบบ คือมีหมอกทั้งวันเลยค่ะแบบหมอกเยอะมากลอยมาหน้าห้องทั้งวันเลยค่ะแบบใครอยากไปพักผ่อนสู่บรรยากาศธรรมชาตินะคะ คือแนะนำเลยค่ะที่ภูทับเบิกค่ะ ค่ะพอเริ่มค่ำนะคะก็พากันปิ้ง กุ้งนะคะแล้วก็หมูกระทะนะคะแบบฟินสุดๆเลยค่ะ ค่ะพอเริ่มค่ำนะคะอากาศก็เย็นลงนะคะวันที่กิ๊กไปนะคะอากาศอยู่ที่ประมาณ20องศาค่ะแบบ ลมเย็นๆนะคะถ้าใครชอบอากาศเย็นๆค่ะแบบสุดยอดเลยค่ะ ค่ะพอทานหมูกระทะเสร็จแล้วเราก็ปิ้งมาร์ชเมลโล่กันนะคะตัวนี้อร่อยมากเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ค่ะเช้าวันต่อมาค่ะคือหมอกเยอะมากนะคะแต่เสียดายมากเลยค่ะวันนี้กิ๊กไม่ได้เจอทะเลหมอกนะคะ คือเจอแต่เห็นแค่แป๊บเดียวนะคะหยิบกล้องมาถ่ายรูปไม่ทันนะคะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นเวลาประมาณ 7:30 น.นะคะ คือแบบว่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะแบบ10เต็ม10เลยค่ะคือหมอกลอยมาอีกแล้วนะคะอันนี้เราวันที่เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ คือแบบสวยมากๆเลยค่ะกะหล่ำปีเขาเพิ่งเริ่มปลูกนะคะถ้าใครอยากมาฟินๆแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะที่ภูทับเบิกค่ะ เกิดเหตุอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ แล้วทำให้พื้นมันลื่นนะคะ รถของกิ๊กมัน ล้อมันฟรีไปนิดนึงนะคะ ดีนะคะ มีเพื่อนๆ มีพี่ที่รีสอร์ทมาช่วยด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนขับรถไปเองนะคะ เราไม่กล้าขึ้นภูทับเบิกนะคะ ข้างล่างมีรถสองแถวให้เช่านะคะ เราสามารถเช่าให้เขาขับมาส่งที่รีสอร์ทได้เลยนะคะ ค่ะ ขึ้นเนินค่ะ แบบเนินมีแต่สูงๆชันๆนะคะ อันนี้ก็ต้องลงมาจากรถนะคะ เพื่อให้รถขับขึ้นเนินง่ายๆหน่อยนะคะ ได้ออกกำลังกายตอนเช้านิดนึง ค่ะ แล้วก็มีของขายข้างทางนะคะ เยอะมากเลยค่ะ พวกมันผลไม้นะคะ อะโวคาโดนะคะ เมลอน แล้วก็ของเล่นนะคะ เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ คือดีมากเลยค่ะ แล้วราคาไม่แพงมากเลยนะคะ ขากลับลงมานะคะ ยังหมอกยังเต็มถนนอยู่เลยนะคะ ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ พอเราลงมาถึงข้างล่างนะคะ ก็จะมีของฝากค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อมะขามหวานกับมะขามดองนะคะ ที่นี่อร่อยมากเลยนะคะ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราไปเที่ยวเขาค้อกันต่อค่ะ วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปทำบุญค่ะ ที่วัด ผาซ่อนแก้วนะคะ วัดนี้นะคะ เป็นวัดดังมากเลยนะคะ แล้วมีคนเข้ามาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะวัดผาซ่อนแก้วค่ะ คือสวยมากเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ค่ะก่อนเข้าไปในวัดนะคะ ก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ ถ้าใครใส่กระโปรงสั้นหรือขาสั้นนะคะ ก็จะให้ซื้อผ้าคลุมนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่แมสไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเดี๋ยวเรามาไหว้พระทำบุญขอพรกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวัดกันต่อค่ะ ค่ะวัดนี้นะคะแบบตกแต่งสวยมากเลยค่ะ เขาเอาถ้วยเบญจรงค์นะคะ แล้วก็กระเบื้องหลากสีนะคะ แล้วก็หินมาตกแต่งพื้นนะคะ แล้วก็กำแพงค่ะ สวยมากถ่ายรูปออกมาสวยมากเลยนะคะ ค่ะทริปเที่ยวภูทับเบิกกับเขาค้อนะคะทริปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย